โอเค คือผมมีหลายอย่างที่ผมไม่รู้มาก What ทำไม ทำไมเปิดคลิป part นี้มีแต่เรื่องแปลกๆเนี่ย ปากเขาให้ <laughs> รถขับเองได้ โอเค มันมีหลายอย่างมากที่ผมไม่รู้ใน part ที่แล้ว โดยเฉพาะพวกปุ่มนะครับ ตอนนี้มีปุ่ม สองสาม ปุ่มที่ผมยังไม่ได้ลองกดเลยนะครับ สมมติอันนี้คืออันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ เห็นทางขวามันมีกล้องส่องทางไกลอยู่นี้นะครับ ผมเดาว่าถ้าผมกดคลิกขวา มันก็จะมีรถลอยขึ้นอย่างนั้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถหยุดดิ <laughs> อ่ะ สมมติผมคลิกกดที่ขวานะครับ ผมเดาว่ามันจะมันจะซูมได้ นี่ไง มันซูมได้จริงด้วย ผมสามารถกดที่ขวาปุ๊บ แล้วกดคลิกซ้ายเหรอ นี่ไง spawn backup squad ได้นะครับ spawn friendly squad มาเพื่อที่จะมาช่วยเรายิงได้นะครับ เนี่ย คือคือกดคลิกขวาปุ๊บแล้วกดคลิกซ้ายเพื่อจะ spawn backup squad นะครับ คือถ้ากดคลิกซ้ายเฉยนี่คือมันจะเป็นการเลือกหรือเปล่าเอาไปนะ เออ supply create ปุ๊บ นี่ไง คือผมต้องกดคลิกซ้ายปุ๊บ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะว่าจะเอาอะไร อย่างเช่นนี้ปุ๊บ เลือกนู่นเลือกนี่ เลือก spawn backup แล้วก็เลือก supply create อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คอยกดคลิกขวาแล้วกดคลิกซ้าย จุดที่มันจะลงพอดี มันไม่ตามอ่ะ มันเดินไปเดินมาแถวเนี้ย มันคือกอซ่า เออใช่ อันนี้มันคือกอซ่านะครับสีกด I ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยควักแม็กมาด้วย ยิงให้ดูนะผมผมจะลองท่า reload นะ โอเค reload ดิ คุณดูแอนิเมชันดิ แอนิเมชันคือแบบ มันมัน smooth อะโอเค อันนี้ อันนี้คือ Squad for Hire ที่ผม เอ้ย Squad อะไร Scout นะครับ for Hire เพื่อที่จะ ถ้าถ้าดูผมลองเดานะ ก็คือเราเนี่ยจ้างแล้วก็ให้ไอไอไอเนี่ยไอแว่นดำเนี่ยไปจัดการพวกนั้นนะครับไอพวกที่เราต้องไปยิงเองอะแต่เราไม่ต้องไปยิงเองไง คือเราเราจ้างมันนะครับลองเอาเฮนรี่ไปให้มันดิ กดคลิกซ้ายเพื่อโชว์ location ฮะ คลิกคลิกคลิกเฉยๆเหรอแป๊บนะออกกดคลิกคลิกค้างเพื่อ unlock กดดูดิ เนี่ย location คือ fish market นะครับ อ่ะ ถ้าผมกดอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเกิดอะไรขึ้น What มันใช้ไงอะช่างมันดีกว่า เดี๋ยวกลัวเสียตังค์ฟรีอีก ซี ที อาร์ แอล นะ ปุ่ม ซี ที อาร์ แอล มันเอาไว้จับพิวนะ คือ คือพอเรา คือได้ผมเดาอ่ะ ซ้ายล่างที่มันขึ้นเลขสองอยู่ น่าจะเป็น med kit ที่เราเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่สองอันในวันนี้ ถ้าสมมติเราเลื่อนรถปุ๊บ ถ้าเรากด ซี ที อาร์ แอล ปุ๊บ มันจะชึกที่แขนนะครับ แล้วเริ่มก็จะเพิ่ม คือฉีดยาแหละ เนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงตุ้มๆตรงนี้นะครับ เจ้าของเกมเขาจะเรียกว่า Battlefield นะครับ Battlefield ที่มันไม่ใช่ชื่อเกมอ่ะ ไม่ใช่สนามประลองการรบนะครับ ตามชื่อมันนั่นแหละ คือ Battlefield นะครับ ไป Battlefield เลยดีกว่า Battlefield ไป Battlefield เลย ภาพมันดูไม่ได้เลย แต่ว่าเกม Optimize ไม่ค่อยดีนะครับนั่นแหละเกมมันอัลฟานะครับ คืออะไรนิดหน่อยมันก็ lag แล้วอะ ทางซ้ายนั่นคือหอเนี่ย ทางนี้ผมไม่เคยมานะครับ ทางซ้ายนั่นคือตึกอะไรก็ไม่รู้น่ะ ผมขอดูตึกนี้ก่อนนี้คืออะไร มันไม่ใช่จุดที่เราสามารถปล้นได้ด้วยนะ อ้าว what มันไม่มี texture เนี่ย texture หาย หรือเพราะผมปรับภาพ potato ตึกมันคือตึกอะไรเนี่ย what คือมันเหมือนมีระเบียงด้วยอ่ะเขาเตรียมไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เราสามารถขึ้นไปปล้นมันได้อะไรเงี้ย แบบมันจะพักกันในหอห้องแถวเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปจัดการมันได้ อาจจะมั้งทำรอให้อัปเดตหน้า เพราะอัปเดตหนึ่งผมว่าอัปเดตที่หนึ่งอ่ะ น่าจะมีอะไรเยอะแยะเลยแหละ เนี่ยไอ้ bug เนี้ย เออนั่นแหละ คือคนคนในเว็บเขาก็ออกมาบอกเอาเอาออกมา feedback อยู่นะว่า bug ขึ้นรถไม่ได้มันเป็นบ่อยนะครับ เนี่ยมันชนะแกแล้วมันจะเปลี่ยนที่อีกทีเนี่ยนะ แล้วผมต้องขับวนไปวนมาเนี่ยนะ ขับพอขับไปล่างสุดเสร็จปุ๊บมันก็จะเสร็จกันพอดี พอเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นข้างบนใหม่พอขึ้นข้างบนใหม่ปุ๊บมันก็จะเสร็จกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> ข้างหน้าเราเฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ไอ้พวกไอ้พวก bounty อ่ะใช่เปล่า เออโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออไม่ได้ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ แค่ตุ้มแค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับเฮ้ยมันมี shotgun โอ้ shit เจาะเจาะเลือด reload แล้วใช่ไหมมันอยู่ไหน ตุ้ม เจาะเลือดก่อนเจาะเลือดเจาะเลือดเจาะเลือด โอ้ shit วิ่งหลบหลังก้อนหิน วิ่ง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 ปืนไหนเนี่ยไอเนี่ยกอซ่าอยู่นี่ โอ้โห เจาะเลือด ไม่เห็นได้เสียงเดินเลยทางขวานู้นมีนะครับ เสียงเดินมาแล้ว โอ้ shit โอ้โอ้โอ้ปืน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 อ่ะติกิตู้ไม่สำเร็จนะครับ ถ้าผมกลับไปใหม่นี่คือมันยังอยู่ไหมหรือมันจะหรือมันรีไปแล้ว โอ้ shit อ๋อ นี่ไง ถ้าผมกด อี เอส ซี มาปุ๊บ มันจะขึ้นบอกนะว่า scout ที่เราจ้างไปเนี่ย มันกำลังไปโจมตีที่ Fish Market นะครับเป็นนั่นแหละที่เราจ้างไปนะครับ แล้วเราก็จะได้อาจจะได้ตังค์อะไรวันนี้ ถอยก่อน มันเห็นหมดแล้ว อย่าเพิ่งยิงกัน ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอเค med kit ผมหมดแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ผมขับรถอะไรของผมเนี่ย ขับรถถอยหลัง โอ้โอ้โอ้ drift เอ้ย เท่มากเก๊ตะกี้เท่มากกับกับรถ เอ้ยไอจุดทางนั้นคืออะไรอะไอจุดที่เป็นรูปเป้าปืนนี่คืออะไรผมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าไอตรงที่ผมโจมตีหรือเปล่า ไอ้นั่นน่ะที่ผมยิงไปเมื่อกี้เนี่ยที่ตุ้มตายไปเมื่อกี้เนี่ยทีนี้มีใครยิงกันอยู่ไหมตอนนี้ ใช่เปล่าไม่ใช่ ผมไม่มีผมไม่มี med kit ด้วยดิ ไปลุยที่ battlefield สักหน่อยแล้วกันนะ ตายก็คือจบ ตายก็คือตายแล้วกันนะครับ มันจะเสร็จกันก่อนไหมเนี่ย ถ้ามันเสร็จปุ๊บผมก็จะอาจจะไปโจมตีที่นั่นต่อนะครับ ไอเนี่ยที่ผมยิงมันไปกี้เนี่ยคาดเดานะ อาจจะใช่เมื่อไง battlefield มันอยู่ทางขวานู้นกันแต่เห็นคนเดินนะครับ มันไม่ได้เดินหรอกมันวิ่งยิงกัน ตอนแรกคิดว่าทำนากัน <laughs> หาย เอ้ย ขับรถไปมองทางก็งี้แหละ วัดลงรถก่อนเกมมันยิงกันอยู่นี่ใช่ไหมผมก็จะเข้าไปแจมด้วย ผมเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยมากนะ ใกล้มืดอะเกลียดตอนกลางคืนมาก เออ อีกอย่างหนึ่งนะ มี customization ปืนด้วยนะครับ ใส่ sight อะไรตรงเนี้ย ใส่ได้แบบเมื่อนะ ผมไม่ได้กดเข้าไปดู มีคน มีเสียงคนเดินอยู่นี้ โอ้ยตุ้ม ยิงขึ้นฟ้าเฉย <laughs> ตะกี้ไก่ลั่นเฉยไก่ลั่นนะครับ ไก่มาไก่มันลั่น ไก่มันลั่น ไก่มันลั่น เจาะไม่ได้ เจาะเลือดไม่ได้ ไม่มี med kit โอ้โอ้ shit มันอยู่นี่เหรอ โอ้ย โอ้ shit มันอยู่ทางนี้ โอ้ย ปืนแจม ปืนมันจะแจมอะไรตอนนี้ล่ะ โอเค ยอมแพ้เหอะ ผมมา customization ปืนดีกว่า เอากดผิด กด T นะ T นะเอาต้องถือปืนก่อน ไม่ใช่ อาร์ พี จี จะเอา อาร์ พี จี มาเพื่อ ใส่ เอ เค แล้วกันนะครับ Max Size ตอนนี้คือ สามสิบ นะครับ Sound Distance คือ หนึ่งร้อย คือเสียงไปได้ไกลขนาดไหนใช่ไหม แล้วมาซ่อมได้ทางขวานี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ repair เก้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี่คือเหลือเหลืออยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าซ่อมแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะกดดู มันเหลือแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ว่าทำไมมันแจมบ่อยจัง ห้าร้อยนี่ใส่ scope คูณสองได้ ไอ้ scope นี่สำคัญนะ recoil grip นี่ก็สำคัญ recoil คือแรงดีดนะครับ ก็คือถ้าใส่แล้วปืนมันจะดีดน้อยลง โอเค ตังค์ผมอยู่เก้าแล้วใช่ไหมตังค์มันไม่พอทั้งสองอ่ะ ผมเอา scope ก่อนดีกว่าไหมหรือแรงดีดก่อนดี แรงดีดก่อนดีกว่า โอเค ซื้อแรงดีดมาใส่นะครับ ไม่ใช่ซื้อแรงดีดมาใส่ ซื้อรถแรงดีดมาใส่เออนั่นแหละ ผมสามารถขายปืนได้นะ นี่ไง average vertical recoil นะครับ คือ สี่ นี่คือ average degrade เหรอ degrade คืออะไรอะ vertical recoil คือ recoil แนวตั้งนะครับ แรงดีดแนวตั้งคือ สี่ ตอนนี้ แล้วก็แรงดีดแนวนอนคือ สาม นะครับ ตอนนี้คือแรงดีดแนวนอนมันจะน้อยกว่าแล้วตอนนี้ แต่ผมเกลียดแรงดีดแนวตั้งอะถ้าผมถอด recoil grip อะโอ้โห ถ้าผมถอด recoil grip นี่แรงดีดมันจากเก้าเหลือ มันจากสี่เหลือเก้าเลยอะเก้านี่คือเยอะมากเลยนะทางนั้นอะโอเคไหนแรงจริงดูดิ ไม่ใช่ อาร์ พี จี โอ้โห นิ่งเลยเนี่ย ดู vertical vertical นิ่งเลยคือแบบคุมง่ายนะตอนเนี้ย จากตอนแรกมันปืดไปอยู่นู้นอะ <laughs> สมมติถ้าผมถ้าผมถอด recoil grip ปุ๊บ คือขึ้นไปนู่นเลยอะอ่ะแป๊บนึงนะผมทำการทดลองดีๆนิดนึงนะ อันนี้คือยังไม่ใส่ grip นะครับ เนี่ย ก็คือขึ้นไปนู่นนะ แล้วก็วนเป็นอย่างนี้ มันคือ pattern นะ pattern การยิง แล้วพอพอมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วผมใส่ recoil grip ปุ๊บ มันก็จะลดใช่ไหม ทางขวานี่คือทางที่ใส่แล้วนะครับ ดูนะ เอามันหายอีก <laughs> โอเค ก็ถือว่าต่างแหละ เออตต่างเถอะ drum magazine นี่คือ magazine ใหญ่ขึ้นใช่ไหมผมว่าผมเก็บตังค์ดีกว่า ไปทำงานเก็บตังค์ดีกว่า ไม่ทำงานออกไปยิงคนเก็บตังค์ <laughs> ขึ้นดิ เนี่ย อันนี้คือ อันนี้คืออีกกิจหนึ่งนะครับ กิจที่ว่ามันขึ้นขึ้นขึ้นรถไม่ได้เนี่ยแต่ตะกี้เห็นใช่ไหมเห็นแอนิเมชันฉึกแล้วใช่ไหมแอนิเมชันฮิวอ่ะ ผมจะลองเข้าจากทางอื่นดูนะครับ ตรงนี้คือตรงที่ผมมาถ่ายปกคลิป part แรกนะ คือตรงนี้ผมมาแอบซุ่มอยู่นี้ โอ้ มันมีคนอยู่นั้น ผมไม่มี silencer อ่ะ ผมว่าผมบู๊เลยดีกว่า ไล่ยิงหัวทีละตัวนี่แหละ มันพีคไม่ได้ โอ้ชิต reload กัน อย่าเพิ่งยิง โอเค กระสุนกระสุน เอ เค ผมหมดแล้ว ผมต้องใช้ก่อซ่าแทนตอนนี้ เสียงระเบิดเหรอ โอเคผมผมหลบหลังนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้ มันทะลุ ข้างหลังมันทะลุ ผมได้ถึงมันเดิน wallbang ได้ไหม wallbang ได้ไหม โอ้โอ้ wallbang ไม่ได้ เปลี่ยนที่นั่งอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ว่าเปลี่ยนที่นั่งอย่างเงี้ย ถ้าให้ผมเดานะ ในอนาคตในอนาคตมันอาจจะมีสิ่ง <laughs> ในอนาคตมันอาจจะมีนั่นก็ได้ multiplayer นะครับ ถ้ามันกดเปลี่ยนที่นั่งอย่างเงี้ย คือจริงๆ ถ้าตามตามความจริงมันไม่น่ามีนะ ถ้ามันเป็นเกม single player อ่ะ ผมจะไปจะไปลาดล่าถนนแล้วกันนะ ไปตามถนน แล้วก็เอาเอาเอาไปจิ เกิดอะไรขึ้นนะตกใจหมด ไม่น่าเชื่อว่าเกมยิงปืนทำให้ตกใจได้เนี่ย อีกแล้วต้องผมต้องเพ่งอีกแล้วว่ามันผมอยู่ไหน เอานี่ผมอยู่นี่ โอเค ผมต้อง คือไอตัวทางที่ทางที่เราหันไปเนี่ยมันควรจะเป็นมันควรจะเป็นสีอื่น สีแดงก็ได้ มันทำไมต้องสีนี้ด้วย นี่มันเกมจำลองการขับรถตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ย นี่ไงเห็นไฟรถ ใช่เปล่า อ้าว อ๋อนี่ไง ขับไปขับมาตกน้ำทำไงเนี่ย อ๋อนี่ไงคน เสียงอะไรอ่ะ แล้วมันคือเสียงอะไรกันแน่เนี่ย เสียงดังมาก ตอนนี้ผมผมได้ยินเสียงเบรกมือ ได้ยินเสียงใครมันดึงเบรกมือก็ไม่รู้ ดึงเบรกมือดักเหรอ ตุ้ม bounty complete แล้ว เงียบเลย เงียบเลย ถ้าให้ผมเดาแล้วเมื่อกี้เนี้ย มันจะมันน่าจะขับรถติดกันเอง อ่าตอนนี้ผมมี med kit แล้วนะครับ คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงเบรกมือดังแชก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 แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องรถมันเบิ้ลนะครับ ก็น่าจะ ขับรถติดกันเอง ผมสามารถ loot ของได้เปล่า คือมาเข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่ไม่มีเหรอ แล้วผมได้มาตอนกลางคืนด้วยไงนี่ไงมี med kit อยู่ตรงนี้ คือมันปวดตามากจริงๆนะ คือมันมืดอ่ะ อันเนี้ยอ่ะ ผมขอดูก่อน แล้วก็ไอ้คันนี้ด้วย โอ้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  โอเคนะครับ มันมีอะไรไหมเนี่ย นี่ไง กล่องนี้ อ๋อไม่ใช่กล่องอะไรที่มันลด <laughs> คือผมว่าไม่มีอะไรต้องรูทแล้วมั้ง ถ้างั้นน่ะ น่าจะนะครับ โอเค งั้นผมไปเถอะ คำถามคือกลับกลับกลับไงอะเนี่ย คือมา มาถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมืดด้วย โอ้โห ทางโล่งมาก เออ รถไปแล้วรถไปแล้วรถตกน้ำไปแล้วเดินกลับหรือตายกลับตอนนี้เนี่ยผมสามารถตายกลับได้ก็คือกดออกหน้าเมนูนะครับแต่ผมจะว่ายน้ำโชว์แล้วกัน ผมว่ายน้ำจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนู้นคือควันอะไรเนี่ยที่ผมเดินมาอยู่ใช่ไหมน้ำไม่ลึกนี่ น้ำไม่ลึกเลยเฮ้ยข้างบนนู้นคืออะไรอ่ะ มันเป็นหอเสาส่งสัญญาณที่อย่างหนึ่งเสาวิทยุเหรอ เออผมสามารถ spawn car ได้นี่ลืมไป car spawn ผมสามารถ spawn supply crate ได้แต่เดี๋ยวค่อยไป spawn กันเอาวาง car ตรงนี้ นี่ไง แต่อันนี้มันเป็นทำประโยชน์ได้คือเป็นกล้องส่องทางไกลได้นะครับตรงนู้นคือเป็นแสงอะไรก็ไม่รู้นะ ผมอยากให้มันกดปิดไฟฉายได้อะ ใครก็ได้ก็ช่วยไปบอกสร้างคนสร้างเกมให้หน่อยว่าบอกว่า make ปุ่ม off flashlight มาให้หน่อยนะครับ แต่ผมสงสัยมากไอ้พิกเซลอันนี้คืออะไรไอ้พิกเซลที่มันเห็นอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย มันเป็นก้อนก้อนหนึ่งอยู่เนี่ย Minecraft เหรอ ดูดูนี่นี่เหมือนเล่น Tetris อ่ะนี่เล่น Tetris ปะเนี่ย ผมเล่น Tetris แน่เลยตอนเนี้ยกำลังเล่น Tetris อยู่นะครับ ดูดิ โอเคสวัสดีครับ สบายดีไหมสบายสบายดีไหมสบายดีมากสบายมากเลยฮะสบายมาก
What the fuck man?
เอาไป เอาชนอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยมันเยอะ เพื่อนว่าไงเพื่อนเพื่อนว่าไง เพื่อนจัดการเพื่อนจัดการเลยเพื่อนจัดการส่วนเราจะวิ่งหนี <laughs> เพื่อนจัดการเพื่อนจัดการ นี่ใครนี่เพื่อนเราเหรอเออนี่เพื่อนเรา มันต้องมีพวกงี้ถึงจะง่ายใช่แค่นี้ก็จัดการหมดแล้ว เคยยิงมัน โดนโดนโดน อ่ะโดนตายแล้วเรื่องนู้นอีกตัวหนึ่ง เมาส์มันเร็วไปอ่ะมันนะ เออโดนตายแล้ว มันตายแล้วนะครับแล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เพื่อนตายหมดแล้วเหรอ ทีนี้มีอะไรให้ปล้นไหมเนี่ยอ่ะขอฉีดยาหน่อยกันชื่อ มีแต่เงิน มีเงินมีสามร้อยเก้าสิบสี่อ่ะผมต้องเก็บให้ได้ห้าร้อยเพื่อที่จะได้คูณสองไซส์อ่ะเพื่อที่จะใส่ไซส์ได้ใส่ไส้นะไม่ได้ใส่ไส้อันนั้นอร่อยเลยคนโผล่มาจากไหนอ่ะ นั่นใช่เพื่อนเราไหม มันไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ย หรือเปล่า มันคือใครอ่ะ แต่มันยิงมาทางผมเอ้ยมันไม่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่เพื่อนมันเพื่อน อ่ะเพื่อนไปก่อนเลยนะ เพื่อนไปก่อนเลย เพื่อนเราเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เพื่อนเราเทพ อ้าว ตายกันหมดแล้วเหรอ เห็นว่าทีมเราเทพทีมเราเทพที่สุดนะครับ